นโยบายสุราจะทำให้เรามีเครื่องดื่มที่หลากหลายมากขึ้นครับเราสามารถที่จะเอาเครื่องดื่มที่เป็นความรู้ชาวบ้านเนี่ยมาคิดมาขายเป็นเครื่องดื่มท้องถิ่น เวลาเราไปเที่ยวนะเราก็อยากจะดื่มเบียร์ในเมืองท้องถิ่น คนไทยไปเที่ยวเมืองนอกก็อยากจะลอง taste เบียร์ท้องถิ่น เครื่องดื่มท้องถิ่น คนที่มาจากต่างประเทศก็อยากดื่มเครื่องดื่มท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มปลาที่เป็นสัตว์ต่างๆนะครับของไทย หรือว่าเครื่องดื่มเยาวราชมีคนอยากดื่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยการปลดปล่อยพรบสุราจะสร้างความคิดสร้างสรรค์ของคนท้องถิ่นให้มีมูลค่าเพิ่มนะครับข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจของเราที่ปลูกกันเยอะมาก ถ้าหากเราเอาข้าวมาแปรรูปเป็นแอลกอฮอล์เป็นเครื่องดื่มปุ๊บเนี่ยมูลค่าเพิ่มจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย เท่า ราคาข้าวเนี่ยจะดีมากๆนะครับ เหมือนประเทศฝรั่งเศสเขาปลูกองุ่น เวลาเขาปลูกองุ่นเยอะๆเนี่ยเขาขายไม่ดีเขาก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำองุ่น เสร็จแล้วเขามาหมักเขาก็เปลี่ยนเป็นไวน์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นปัญหาเรื่องผลไม้ที่เรียกว่าองุ่นเนี่ยตกต่ำในยุโรปเลย เพราะว่ามีการแปรรูปและแถมเก็บยิ่งนานยิ่งขายดียิ่งแพง เพราะฉะนั้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเครื่องดื่มที่สร้างเศรษฐกิจใหม่ของชาติครับ ผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งพระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียน